คุณป๊อปตีหลังลูก และวิธีแก้หลังลูกเนี่ยนักกอล์ฟหลายคนไม่รู้ว่าหลังลูกมันเกิดจากตรงไหนโปเป้แนะนำวิธีแก้หลังลูกแบบง่ายเลยนะ หลังลูกครับ เหล็กเจ็ดตีหลังลูกนะครับไป125หลาครับเกิดจากการที่เราขว้างของไปด้านหน้า ฟุบ ไหลลอดใต้คางแล้วค่อยโยนออกไป อันนั้นผิดจังหวะนะ นักกอล์ฟที่ดีต้อง release ลง เวลาตีจริงอ่ะยังไงไหล่ขวาจะอยู่ต่ำกว่าไหล่ซ้ายเสมอนะครับ แต่ในจินตนาการไหล่ขวาจะต้องอยู่สูง มันจะเหมือนแขวนไหล่ขวาไว้ แล้วปาไม้ลงไปเลยครับ ไหล่จะลอดใต้คางหลังจากเราปะทะ เพราะฉะนั้นโปเป้จะแนะนำเป็นแขวนไหล่ขวาปาไม้ใส่ลูกโฟกัสที่ไหล่ขวา ไหล่ขวาจะลอดใต้คางหลังจากโดนลูกครับ คนที่ตีแม่นคือคนที่ปาไม้แม่นครับ ลองโชว์เข้าไปสักทีเลยครับ แขวนไหล่ขวาปาไม้ใส่ลูกโอ้โหอย่างเต็มครับลูกนี้ ไหล่ขวาสูงๆแล้วตีเข้าไปเลยโอ้โหเต็มครับผม นี่163หลาเลยอะ driver ครับ แขวนไหล่ขวาปาไม้ใส่ลูกโอ้โหตรงเป๊ะเฮ้ยอย่างโหดนี่
ยอดเลย ดูครับ
นี่238หลาตรงเป๊ะ
มาแล้วครับ จากตีไม่โดน โดนเลยแขวนไหล่ขวาปาไม้ใส่ลูกครับโป้งเดียว
ใช่
เจอกันกวนหน้าครับ
นี่